นี่เราก็อยู่กับเกม Minecraft แล้วครับแล้วเราก็อยู่ไอ้เชี่ยมึงจะหันมาทำไมเราก็อยู่กับพี่แบ๊กของเรานะครับ
สวัสดีครับ เออ
อืม
โอ้ย
เออโอ้ยโอ้ยเออเออโอ้ย ในนี้เซิร์ฟกำลังเต็มหมดครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ
มา ระหว่างที่เรารอเซิร์ฟเปิดแล้วก็ เราจะทำคลิปสั้นๆนะครับวันนี้เปิดโตไปก็ยี่สิบนาทีแล้ว
อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
มันมันไม่รู้ครับ
ถ้าเราคลิกรัวๆไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
กดแผ่นป้ายที่สองได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้นะ ถัดแม่งบังคลิปหาย มาครับเซิร์ฟเปิดแล้วหนึ่งเซิร์ฟมาเรามา แผ่นป้ายที่สามครับตามมาเลย คนอยู่ไหนครับ หาเลยครับอยู่ข้างๆกันครับ <coughs> ระหว่างที่เรารอผมจะอะไรนะคือ
Creeper creeper creeper
คือจะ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 เออโอเค stop ไว้ก่อนนะครับ มา ช่วยพบกันใหม่เวลาเริ่มเกม
อะไร
มาครับเราก็เริ่มเกมกันแล้วนะครับเราก็อยู่กับพี่แบ็คเอ้ยมีคนต่อยเหรอ มีคนต่อยโอเค ใครไม่รู้นะครับมาเรามาเดินไปเรื่อยๆกัน พี่แบ็คพี่แบ็คจะไปไหน
กำลังตามไปครับ
โอเคครับ ตีกู อ้าเออเออ
นี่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 อุ้ยดาบดาบอุ้ยดาบดาบ
Say goodbye เออกูเพิ่งเล่นได้ไม่นานเลยสัตว์เอาเชี่ยเชี่ยอือ
ทำอะไรคนอย่างข้าอย่างนั้นเลย มีทาง
เออดูมัน
นี่นี่นี่ moonwalk step นี่นี่นี่เจอสเต็ปมหาโหด
นี่คือวิธีมันบั๊กนะครับ นะครับ คือวันนี้เราเราสวยเราสวยสวยเออสวยสวยเออ ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวค่อยนัดเจอกันครับ
นะครับบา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 
แยกกันหาของก่อน
คือ มัน
มีใครตามมาแล้ว
มันเป็นเปลือกมันเป็นเผือกอะไรเนี่ย
แล้วหีบมันไปไหนหมดนี้
อืม เออ
หาหีบไม่เจอก็ได้ได้ของ
เมื่อ เข้าไปปุ๊บ เออฝากพวกเมียข้าด้วย
ไม่มีหีบก็ไม่มีของ ไม่มีของจะอยู่ยังไง
ต้องหาข้องสิครับ บักข้องตายแล้ว
ดูเหมือนว่า ปราสาทจะอุ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นนาย
ครับผมรออยู่ที่แผ่นป้ายนะครับแล้วมันจะดึงทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะ <coughs> กูน่าจะไปโรงพยาบาลให้เสร็จ
อืมแล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ย
ทางเข้าอยู่ในแถวอยู่ตรงข้ามกับทางออกครับ
ผมหมายถึงถ้ำ
เชี่ยเชี่ย เออ โอ้โหมันจะดึงทำเผือก นะฮะ
อืม อ้าวมันเข้าไม่ได้นี่หว่าปราสาทอันนี้
โอ้ย ทุบแม่งทิ้งเลย
ว่าเข้าได้ไหม ถ้าเราโดดจากที่สูงมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
สามทุบ ไม่ตายครับอย่างน้อยก็เสียชีวิต กูจะทุบได้อยู่แล้วมึงจะดึงทำไม
ค่อยๆไปโอ้โหไข่ อะไรอะไรอะไร ตาย
นะครับระหว่างที่เรารอ มาครับระหว่างที่เรารอกันมาแสนนานมันก็ดึงอยู่นั่นดึงอยู่นี่เดินไปไหนมันก็ดึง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 เออ โปรดแก้ให้ทีนะครับคือมันดึงยังไงมันก็ดึง คือก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเออ ก็แล้วแต่นะ ขี้เกียจทำ วันนี้ขี้เกียจทำ วันหน้าจะเอาคลิปแม่งยาวเป็นชั่วโมงเลยถ้าความจำไม่เต็มนะครับ
อืม
อืม นะครับแล้ววันนี้เราก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเชี่ยงจะดึงทำไมเนี่ย กูกดไม่ถูกหรอก
ก็ได้แล้วนะครับ
ไป
แต่เหมือนว่า
สวัสดี
จะมีปัญหาอยู่เล็กน้อย
นะเข้ามาแล้ว บายนะครับสวัสดีลาก่อนลาก่อนเดี๋ยวเอาคลิปหน้า ใหม่ครับถ้าใครที่ถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือ สับ สับสับตะไคร้อ่ะ เออก็แหละ
หาเล่นแผ่นป้ายอะไรดีนะ
เลิกเล่นมุกแล้วไปครับไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปก่อนนะครับ
อันที่สี่เติม